วันนี้จะมาวาดรูปกัน วาดรูปให้ดู เพราะว่าไม่เคยวาดรูปให้ดูเลย จะเป็นสไตล์แบบการ์ตูนนะ มา ไม่ได้คิดอะไรนะ <laughs> มาเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ที่นี่ กุญแจรถมอเตอร์ไซค์อยู่ไหนครับ
เดี๋ยวนะนี่ก่อน
โบนัส มีแฟนหรือยัง เกินเรื่องแล้วน้องมดยังเด็กอยู่เลยจะมีแฟนได้ไง ยังเด็กอะไร ก็เรียนห้องเดียวกับเรามึงจะโตสักกี่ปีวะ ก็ยังเด็กอยู่อ่ะนึกออกปะยังมัธยมอยู่เลยอ่ะครูมาแล้วนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
โอ้ย ครูมะลิวันไม่อยู่ไปปะยางรถ
คนอื่นก็ได้มั้งครับที่มาสอนแทนนะคะ
คนอื่นไม่ว่างเลยเป็นครู
แสดงว่าวันนี้สอนวิชาภาษาอังกฤษแน่นอน ว้าว
โอ้ น่าเบื่อ
พอไม่อยากจะเรียนก็มีเสียงผู้ชายแทรกซึมมา
จะเตะบอลวะ
การสอนของครูบอกจากใจเลยว่ามันเป็นประโยชน์มากกับลูกๆค่ะ แสดงว่าวันนี้เราเรียนเกี่ยวกับ tense ใช่ไหมคะครู ท่อง A ถึง Z
อนุบาลก็ท่องได้มั้งคะ
ครูถามนักเรียนทุกคนหน่อยมันห่างหายกันมาตั้งแต่อนุบาลจนถึงตอนนี้จำได้ครบไหมคะ A ถึง Z มีตัวอะไรบ้าง
นี่หนูจะเอ็นข้างแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาเติมตาขาวด้วยลิควิด
จำได้แต่ว่าพูดถึงมันก็จำได้แค่บางตัวนะครับ
เลย
ก็ใช่ไง
ใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้นะ
มันก็เป็นประโยชน์ไงลูกเป็นประโยชน์มากๆเลย
นอกจากเราจะใช้ยี่ห้อนี้เพราะว่า
เอาลองดูนะไม่รู้ว่ายังไงนะพูดตามครูนะลูกนะ
มีสีฟ้าที่เราชอบ นี่วันนี้ใส่สีฟ้า
A
<laughs> ปากกาสีฟ้า ลิควิดสีฟ้า เสื้อสีฟ้า แต่กางเกงไม่ฟ้านะกางเกงดำ เราจะมาใช้อันนี้ทำตาขาวกันนะ
หน้าบูดหน้าบึ้งมาก มันไม่สนุกเหรอลูก
ค่ะ
ครูคะหนูมีคำถามค่ะทำไมมันต้องเป็นสัตว์ตลอดเลยอะคะ
ได้ครับครูคือท่องมากี่ปีกี่ชาติมันก็เป็นสัตว์เป็นอะไรอย่างเงี้ยน่าเบื่อค่ะ
เด็กน้อยเขาจำได้
โบนัสเบื่อไหมคะ เบื่อมากครับ โอ้ยไม่เป็นไรนะ
เห็นไหมมีวิธีการไหนไหมล่ะ
อย่างนี้ครับครูผมว่าเราต้องเปลี่ยนวิธีท่อง
งานที่ฉันว่าจะไม่มีการระบายสี เพราะฉันขี้เกียจเดี๋ยวจะมาระบายสีทีหลัง เติมตาขาวเสร็จแล้ว อาจจะไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่นะเนาะ
ถ้ามันออกมาดีเป็นบวกนะกูก็เชื่อกูก็ใช้สอนเด็กเลยนะ
มองไกลๆก็ได้อยู่
แม่ครับ
มาว่าตัวใดตัวดี
ได้ อ่ะหน้ากระดานครบแล้ว ถ้าของครูเป็น A N มดของเธอเป็น A อะไรอ่ะ
เอสุภชัยครับ เป็นผู้จัดการดูแลดาราค่ะ
นักปั้นมือทองอ่ะ A
ปุ๊บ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 
B ล่ะ
บี บียอนเซ่ค่ะครู
เออนึกออกได้ แสดงว่าซีต้องเป็นซีสิวัตเนี่ย
ผิดครับ ซีอุย
ซีอ่ะ ซีเจอร์ดค่ะ แต่มันจะน้ำมันจะทำทะเล อีนะอี
อีดอก
การ
มันหยาบคายเป็นอีนี่ดีกว่า อีอะไร อีเพลงสี
แม่ตัวนี้
อีเพลงสี
นี่เลยเหลือเยอะมากแปลว่ากระเป๋า
ครับไม่ใช่ครับเพลงสีครับ
แค่นี้ก็เหนื่อย
ไปว่าไปเพลงจีน
ไป
F ล่ะ
ตัว F ของมาเลยค่ะ3ชิ้น1ใบแดงเท่านั้นจ้า
วาดผีเสื้อดีกว่า เพราะว่ากำไรเราเป็นผีเสื้อแถมปากกาเป็นรูปผีเสื้ออีกว้าว
อุ้ยแบบนี้จำง่ายเลยนะจีสติ๊กใช่ไหมเพื่อน
ไป
ถูกต้องแล้ว C สติ๊ก C สติ๊ก อันนี้ C
S อะไรอะคิดไม่ออกเลยครับกูเป็นสียากนะ S
ไม่ยากเลยนายเมาส์ไม่ยากเลย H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  ยังหมู
แม่ฉันเปิดครูพินสีดูอยู่
โอโอ้ละหนอ I love เมืองไทยครับ
เดี๋ยวเราจะมาเติมตาขาวที่หลังทีเดียวเลยเนาะ เพราะว่าขี้เกียจ จบนะ
สนุกมากฝรั่งร้องเพลง
เป็นคำตอบที่ทุกคนแพ้หา
P
ทีป๊อปค่ะ
4 E ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
และถ้าเป็น W ล่ะ
Workpoint ค่ะ
ใช่
Workpoint
อื
X ล่ะ
ม
XOXO Entertainment ค่ะ
นี่นะคะได้ตัวหนึ่งแล้ว ถ้ายอดวิวนี้ ถึง10 คน ไลค์5 คนฉันจะมาทำอีก
ใหม่ Head and Shoulders
มันมองไม่เห็นอะมันต้องใกล้ๆเพราะว่าแสงสะท้อน
แชมพูผสมครีมนวดผมในขวดเดียว รังแคและบำรุงผมครบจบในหนึ่งเดียว
ต้องปิดไฟไหมไม่ต้องเนาะ <laughs> มืดเดี๋ยวมองกันไม่เห็น
Head and Shoulders 2 in 1
ปัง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  ฉันคิดอะไรไม่ออกแล้วแก ช่วยคิดหน่อย ช่วยคิดไม่ออกแล้วช่วยคิดหน่อย โอเคไม่มีเสียง <laughs> คิดไม่ออก
เป็นผีเหมือนกันสิ
ทำยังไงดีทุกคน
เหงามานานแล้วมาหาเพื่อนคุย
ร้องเพลงไหม
งั้นตามสบาย
โต๊ะบาเต็ม
ตั้งแต่เป็นผีมาเนี่ยไม่เคยเห็นผีหน้าเศร้า นี้มาก่อนเลย เป็นอะไรแล้ว
ฉันต้องใช้
ใช่แล้ว
หาอะไรวาดอะ
อย่าไปห่วงเขาเลย
วาด
อยู่คนละภพคนละชาติแล้วนะ
ไม้บรรทัด มันก็แปลกไปไหม
จะบวชไหม อยากไป
แต่ว่า
แต่ไปไม่ได
เฮ้ย
้
เอาอย่างนี้ไหม
บวชไม่ถึงละสิ ไม่เห็นยากเลย
ไม่น่า ตึ๊ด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 ตึ๊
บอกลูกให้ทำบุญให้สิ
ด
ต้องมาเข้าฝันเหรอ ใช่ โอ้เคยเข้าแล้วเข้าไม่ได้ ตารางไม่พอละสิเป็นคิว
หากฉันไม่ได้คิด
ใช่ต้องตายด้วย
เวียนเพียงไม่สักนิดอยากแซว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 
เอางี้ไหมล่ะเอายังไงเดี๋ยวผมช่วยจริงนะ
หากเธอไม่คิด แต่ทำ
เดี๋ยวผมเข้าฝันลูกพี่ให้โอ้
คิดถึง อยากทำแซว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 
ขอบใจมากได้บุญเหมือนกัน ดีเลยเกิดพร้อมกันนะดี
อย่าไม่ให้คุณหวังสักทีจะให้คุณหวังสักทีไม่ลืมตัวเอง
เอาละ
ต้องคงไม่ได้
จะหลับแล้วใช่ไหมล่ะ
เธอจะให้ฉันลืมอะไร
หนึ่ง สอง จะเข้าแล้วนะ
คือร้องเพลงไปคือแบบ
สาม
นี่นะคะแอบเขียนชื่อตัวเองด้วย
ตั้งใจ
หาหน่อย
รอจังหวะ
มีใครชื่อขึ้นต้นด้วย MA ไหม
แล้วจะนอนแล้วใช่ไหมล่ะ
หรือลงท้ายด้วย
ไม่ต้องกลัว
LI มิ้นมาบอกได้นะ
เตรียมพร้อม
เพราะว่า ฉันชื่อมารีนะคะ MALI ชื่อช่องเลย
ยังดิ้นเลย ลูกพี่เป็นแบบนี้หมด
รีบบุกมัน
ไม่เหมือนกัน นี่แหละเป็นแบบนี้แหละ ไม่หลับไม่นอน ตุ๊กตาน่ะดีๆล่ะ รอจังหวะดีๆแล้วเข้าเลย
มา ตอนนี้กี่นาที 7 นาทีแล้วฉันต้องเร่งมือเพราะว่า เดี๋ยวเวลาไม่พอ อันนี้ก็
รู้หรือยังล่ะทำไมฉันถึงเข้าฝันลูกไม่ได้
นี่เลยนะคะ
มันไม่หลับไม่นอนนี่ไง
เสร็จแล้วทุกคน เป็นไงบ้างให้ผ่านไหม
ไหนบอกมาช่วย
เนี่ย ให้ผ่านไหมคะทุกคน
หลับซะแล้ว
หรือขาดอะไรเม้นมาบอกได้นะคะ
ไม่ได้ผลแล้วครู
เสร็จแล้ว จบนะคะ ตอนนี้ปาไป8 นาทีแล้วค่ะ <laughs> บ๊ายบายนะ จบแต่เพียงเท่านี้ แล้วก็อย่าลืมไปซื้อลิควิดนะ ลืมตา <laughs> โอเคบ๊ายบาย
เป็นแบบนี้